สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋งนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในข้อสอบ part ที่ 5 นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่อง preposition ค่ะ ก็คือคำบอกตำแหน่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า away นะคะ แปลว่าแบบห่างออกไปออกไปแบบนี้นะคะ from แปลว่าจากค่ะ into แปลว่าเข้าไปข้างในค่ะ ส่วน during แปลว่าระหว่าง แปลว่าในช่วงนะคะ ใช้กับเวลานะ during เนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บนะคะ ให้เราไปอ่านโจทย์นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า the film นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Bad Squad Reunion เนี่ยเขาได้รับคำชื่นชม compliments มาบ่อยมากนะคะคำนี้เขาได้รับคำชมจุดๆๆผู้ชมผู้ฟังแล้วก็คนที่เหมือนจะเป็นนักวิจารณ์นะคะ ดังนั้นข้อนี้เขาได้รับคำชมจากค่ะตอบข้อ B boy นะคะ ทีนี้บางทีนะคะถ้ามันเป็นช่วงเวลาหรือว่าเป็นการที่บอกว่าระหว่างเนี่ยถ้ามี and แบบนี้นะคะ ข้อสอบมักจะมากับคำว่า between นะคะ ระหว่างและนะคะระหว่างจุดๆและจุดๆนะคะอันนี้เอาไว้ในความหมายว่าระหว่าง แต่ข้อนี้เขาใช้ความหมายในการที่จะบอกว่า from จากแบบนี้นะคะ ก็สามารถตอบข้อนี้ได้ง่าย ๆ อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ใครที่อยากได้เทคนิคเกี่ยวกับ TOEIC นะคะ เกี่ยวกับการทำข้อสอบสั้นๆ ง่าย ๆนะคะ สามารถติดตามอิ๋งได้เลย หรือทักเข้ามาในเพจนะคะ เพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับคอร์สได้เลยค่ะ แล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะ